ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดของฟรีอันต่อไปเดี๋ยวพี่แป้งชมมาอัปเดต และคลิปนี้จะพาน้องๆไปรับของฟรีนั่นเองซึ่งจะเป็นเสื้อฮูดนะคะ บอกเลยว่าโคตรสวยนะคะน้องๆจากหนังเรื่อง KPop Demon Hunter นั่นเองค่ะ หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้ววันนี้พี่แป้งชมต้องสอนรับทรงผมนี่ทำไมกลายเป็นเสื้ออ่ะฟังก่อนนะคะเมื่อน้องใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้และเสื้อตัวนี้เนี่ยไม่จำกัดจำนวนนะคะแต่น้องๆสามารถรับได้ถึง9โมงของวันพรุ่งนี้นั่นเอง
คะ
และทรงผมสีชมพูนะคะของมิล่าเนี่ยจะเริ่มในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 28 นะคะ ในเวลา 9 โมงเป็นต้นไปนั่นเองซึ่งน้องสามารถรับได้นะคะซึ่งทรงผมอันนี้เขาแจก 16,000 ชิ้นจ้า มาเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆสามารถรับได้ทุกต้นชั่วโมงนะคะ อย่างตอนนี้พี่แป้งชมลงคลิป5โมงครึ่งเนี่ยน้องสามารถทำได้รอบ6โมง1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มนะคะยาวๆไปจนถึง8โมงเช้าของวันพรุ่งนี้เลย ซึ่งต้องเข้ามาก่อนเวลาสัก 1-2 นาทีนะคะน้องๆก่อนจะถึงต้นชั่วโมง และเมื่อเข้า map มาแล้วนะคะน้องๆหากเวลามันหมดแล้วปั๊บเนี่ยเขาจะ warp เรามาที่เดิมให้น้องๆกดฝั่งซ้ายที่เป็นรูปหัวใจเต้นด้วยนะคะ จากนั้นให้น้องเนี่ยกดแถบข้างล่างนะคะที่เป็นรูปหัวใจให้ตรงกับจังหวะเพลงนะคะ ตามที่มันมาแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะต้องสะสม point ไปเรื่อยซึ่งครั้งนี้เนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะคะน้องๆเพราะทุกคนต้องได้ของฟรีอยู่แล้วนะเพราะมันไม่จำกัดจำนวนนั่นเองกดไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้เหรียญตาแบบนี้นะคะ จนกว่าจะจบทุกเพลงนะคะ อย่าออกกลางคันพอเราได้เหรียญตาปั๊บของฟรีเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในตัวของเราเลยนั่นเองค่ะ และของฟรีชิ้นต่อไปที่จะมาพรุ่งนี้ในเวลา9โมงเช้าจะเป็นทรงผมของมิล่าที่เป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ จะเริ่มในเวลา9โมงเช้าน้องสามารถทำก่อนที่พี่แป้งชมจะลงคลิปเลยก็ได้นะแต่เอาดีๆนะคะน้องๆแบบนี้มันชอบมีปัญหาบั๊กบ่อยนะคะ อย่างวันนี้ก็เปลี่ยนกระทันหันฉะนั้นพี่แป้งชมแนะนำว่ารอคลิปพี่แป้งชมอัปเดตก็ได้เด้อ